รยากาศค่ะพี่น้อง
อุ้ย ว่าแม่นอยู่ข้างเทิงเวที
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
คนสวยดูคนสวย คนสวยก็มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ววันนี้
สิเนี่ยข้าคุยกับเจ้าภาพข้างหลัง เอาอุ้งอิง ทำไมไม่ทำหน้าที่พิธีกรล่ะลูกคือบอกว่ากำลังหัด มาทำหน้าที่ ไปเล่น สิไปเป็นสร้างไฟอย่างบัดนี้นี่ มา อันนั้นเดี๋ยวให้กันเว้นแล้วสอบไป ห้องมาลองเพลงไปห้อง นี่ยัง นะจะได้พัดลม โอ้ยเปลี่ยนพัดลมอยู่เงี้ยบ่มีควันดิ โอ้จะได้นายไปที่ ผมเป้าคู่คู่กับแม่บอกพ่อนนท์เลยคราวนี้ บอกพ่อนนท์
พ่อนนท์ลาขอพัดลมสีดำแน่อีกอันหนึ่งจ้ะมาตั้งไว้หมองนี้ได้บ่
เอามาเป่าใส่ห้องให้ผมฟู่ดิ
บ่แม่นเวลาหลายอย่างไปอันหน้าเวทีแหม
มันจะได้ฟู่
ไปรับเก็บแล้วเพิ่นเห็นหน้าลาหน้าลาเพิ่นเหยืออยู่บ่
เอาก็จะพยายามอย่ามันหยือตัวลูก พ่อนนท์ฟังไว้เด้อ หุ่น ซื้อพัดลมให้ลูกสาว เอาชนิดนั่นโอเค
แม่หน่อยมันบ่จู้ใจพ่อ
โอเคเดี๋ยวจัดให้ นี่เปิดฟูฟูหน้าเวทีเอาใครก่อนฟ้าใสกับอุ้งอิงใครจะร้องก่อนเอาฟ้าใสก่อนก็ได้อันนั้น
ฟ้าใสก่อนก็ได้ค่ะให้น้องก่อนก็ได้ค่ะ
วันนี้น้องมายาม
จักน้องโอ้ยตัวใหญ่กว่าหนู
น้องเกินห้องก็14 ปีนึงนี่
16
16เลยที่ลูก
หนู 18แล้วหนูเฒ่าแล้วที่สันบ่
อย่าบอกว่าจะของเถ่าลูกมันสั่มมาหอดพอไปดิ ขันอุ้งยิง18เถ่าพอสิไปอยุใส่ซะนะ
อยู่น้ำกันนี่ล่ะกองกันอยู่นี่ล่ะพ่อ
เขาจะบอกเขาจะว่าเขาเถ่าลูกมันซ้ำใจมันซ้ำมันสะเทือนไปหอดผู้ลังคนเอาฟ้าใสเพลงอะไรลูก
ทางฝันบ่ท่านเคิง
ข้างฝันว่าท่านเคืองอ่ะมา
เนี่ยคือบ่บอกอบต
มา
เอา
บอกเพื่อนให้ยัง
ไปเพิ่นต่อทางให้มันฮอด
เดี๋ยวนี้มันขาดอยู่ใส่บอกสนะ
ขาดอยู่หนองบัวอยู่ค่ะตอนนี้
มือนี่คอยมนมาเซ็น บ้านนี้คือเฮือรัดเขามามองนี่แม่น้องน้องหน้าค่ำเดี๋ยว มันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่บ่ ใกล้ที่เราแต่วางหลุมแห้งเอาทางฝันนะจ๊ะมาแต่น้องฟ้าใสแล้วครับอุ๋งอิงนะครับ
ยางรถผมแตกกับเส้นนี่แหละ
ฮะ
ยางรถผมแตก
นั่นแหละบอกไปมาที่นี่หมอนอิงเจ้า
ค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะชาวบ้าน
เดือดร้อน
เส้นทางระหว่างหนองนาคำรถอาจารย์มอดยางระเบิดเพราะเส้นทางนี้ หลุมบ่อเยอะโปรด เดี๋ยวซุ่ม ขันเข่าคู่กันแล้วโอ้ยมันนี่อย่างในวันที่นี่
ป๋อมแป๋ม
อ่ะไอ้ฟ้าใสนะครับลูกหลานพี่น้องชาวหนองบัวลำพู งานอยู่ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งไกลทั้งไกล สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมบ้านลืมซองอย่าลืมพ่อลืมแม่ และอย่าลืมวัฒนธรรมรากเหง้าของเฮานั่นก็คือ
อีสาน หมอลำ
โอ้ยตบมุกให้ได้เปรียงลูก
พ่ออย่าถามหลานแนวสิหลานให้เป็นคนสมองบ่มีอยู่
เอาจะได้ยังวางสั่น
หลานเป็นคนสมองน้อย
โอ้โหก็เป็นแต่เล่นผลแต่ประเทศไม่เอา เอาเขาจะเปิดไฟให้หนังอุ้งอิง
จ้ะ
เขาจะเปิดไฟให้หยัง
เอาก็ยังว่าเจ็บป่วยอุบัติเหตุ
บ่แมนเขาจะเปิดเพราะว่าอยู่ทั้งพี่เด้อแจกไอศกรีมฟรีแล้วว่ะ นี่อยู่หน้ารถฉุกเฉินนี่ไหมกับ อร่อยดีอ่ะอีกหนึ่งเพลงอุ้งอิงหลังจากนั้นก็สิให้ อาจารย์นักดนตรีไปพักดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ จะได้ขึ้นมา
ภาพจำห้อยเจ็บค่ะ
ดูกันยาวๆค่ะพี่น้อง ป้านับเบอร์บ้าน
เอาเป็นลมกิจกรรมเด้อนะครับกับบุญงานของเราวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะครับเป็นงาน เจ้าภาพเดียวเจ้าภาพเดียวนะครับจัดงานบุญกฐินส่วนตัวขึ้นมาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับไปกับผู้หลวงเดี๋ยวจักสิน้อยจักสิมาประชาสัมพันธ์นะครับในการงานมาสก่อน ตอนนี้ใกล้สิฮอดเวลาท่านเจ้าภาพเพิ่นสิขึ้นแล้ว
นี้น้องสิอยู่เพื่ออีหยัง และคันต้องอยู่ลำพัง บ่ต่างหยัง กับตาย แล้ว ไอเอ๋ยโอเดที่ชายเอ๋ยคนที่เคยหักกันละพันแปรก่อนเคยหักพักดีดังดวงแด คำสัญญาหมดความหมายอายบอกแค่ที่คนที่หักแท้แล้วไปแค่คนอื่นกล้ำกลืนฝืนใจทำเข้มแข็งเหมือนจะแกล้งแต่ข้างในไม่อาจฝืนคำว่าแค่อายเอาไปให้คนอื่นภาพหลังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกคืนทั้งเราเคยชื่นสุขสันต์ร่วมกันผ่านมา คือจังฝ่าพระกลางวังใจของน้องคักแน่คือจังฝ่าพระกลางวังใจของน้องคักแน่เขาจะเนี่ย เขาผู้นั้นสำคัญต่อใจ ไอ้นั่งคนนี้ก็ดีหลงคักอายฮักอายเบิดใจและสิ่งที่ได้แค่คำอำลาอายบอกแค่น้ำตาทุกคำสัญญาที่น้องถนอมบ่อยากเสียใจบ่อยากจะใจแต่จำต้องยอมบุญพลาบ่พองน้องจึงต้องยอมเป็นผู้ผิดหวังเจ็บยังสิซ้ำคนหักหักอกเหตุนี้นังงกงกบ่เหลือค่าความดีจักอย่างนี่บ่นอนี่บ่นอคำว่าผิดหวังน้ำตาย้อยย้ำยางสิลืมความหลังความเดิมจังใด คนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อคนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อมีบ่น้อคนที่มันบ่ใช่คนที่ได้หนสองคนจังน้องได้แค่อกหักว่าสมัครพี่ชายได้ดนเป็นคนแพ้ต้องทำใจให้เก่งหัวใจมันเจ็บมาเบิดแล้วความปวดลืมเขานั้นตัวภาพจำหอยที่เสียใจได้มองเห็นว่าอายเป็นของเขาแล้วสิหาวันใดสิแค่สำใดสิบ่แล้วคงสิบ่แม่นแนวที่น้องสิมา ฟูมฟายให้คน สา ว่าจะสัญญาเคยเว้าลืมสาสัญญาเคยเว้าไปหาเขาหลายๆโลดพี่น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้มือนี้โอ้ยมือนี้มือนี้มือนี้อายอย่าห่วงนางเจ็บกะซาเปิดทางให้พี่ปวดกะสร้างหลีกทางให้พี่จากกันด้วยดีสักทีอาย จบกันโดยดี สาเด้ออาย